Coal หมดแล้วทำไงดี กว่าจะหาได้แต่ละชิ้นลำบากมาก วันนี้ผมมีทริคง่ายๆมาฝากครับ Coal หรือถ่านหิน เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรนอกจากให้พลังงานแก่ปั๊มน้ำ ซึ่งมีแค่นั้นก็จริง แต่มันก็หาไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาบอกวิธีหาแบบง่ายๆให้ฟังละกัน ก่อนอื่นเลย เราจะต้องลงเหมืองไปหา Coal กันก่อน โดยการทุบแร่ตรงกำแพงที่ area สองและ สาม เท่านั้น แบบนี้ หลังจากได้มาแล้วก็ให้เราเอาไปขายเลยครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เอาไปขายนั่นแหละ แล้วก็นอนสู่เช้าวันใหม่ได้เลย แล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นแบบนี้ ก็แปลว่าเราทำขั้นตอนแรกสำเร็จแล้วนะครับ ต่อมาหลังจากตื่นแล้วก็เดินที่ General Store ได้เลย แล้วรอร้านเปิดแป๊บ หลังจากนั้นก็เข้าร้านมา ให้เลือก Buy Material ก็จะเจอว่ามี Coal มาขายให้แล้วนะ โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปวิธีการหา Coal แต่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบหรือรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุก แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ